เจ้าหน้าที่อาสาสมัครหน่วยกู้ภัยฮุก สามสิบเอ็ด จุด อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมาเร่งดับไฟที่กำลังไหม้ตอซังข้าว ที่ชาวนาแอบลักลอบจุดไฟเผาบริเวณกลางทุ่งนาในตำบลหนองมะนาว โดยไฟลุกไหม้ตอซังข้าวทำให้เกิดกลุ่มควันค่ะ กระทบต่อชาวบ้าน โดยเฉพาะเด็กและผู้สูงอายุ ซึ่งมักจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ ฝ่ายปกครองอำเภอคงประกาศขอความร่วมมือผ่านหอหอกระจายข่าวประจำหมู่บ้าน ขอให้ชาวนาทุกหมู่บ้านทุกตำบล งดการจุดไฟเผาตอซังข้าว แล้วก็งดจุดไฟเผาไร่อ้อยตามนโยบายของรัฐบาล หากพบว่ามีใครลักลอบจุดไฟในพื้นที่อีกก็จะใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด โดยจะจับกุมผู้ที่ลักลอบจุดไฟเผาตอซังข้าว แล้วก็ดำเนินคดีให้ถึงที่สุด เช่นเดียวกับที่จังหวัดเลยนะคะ เกิดไฟไหม้ไร่อ้อยที่บ้านศรีภูหลวง บริเวณทางเข้าโรงพยาบาลภูหลวง ตำบลหนองคัน อำเภอภูหลวง จังหวัดเลย ชาวบ้านและตำรวจช่วยกันดับไฟไม่ให้ลุกลามค่ะ และจากการสอบถามชาวบ้านก็พบว่าบริเวณนี้มีไร่อ้อยของชาวบ้าน โดยคนจุดได้หลบหนี แล้วก็หลังเพลิงลุกไหม้อย่างแรงนี่นะคะ เจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างการติดตามมาสอบสวนขณะที่ผลตรวจวัดคุณภาพอากาศบริเวณตำบลนาอาน อำเภอเมืองเลย พบปริมาณฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ เจ็ดสิบหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อยู่ในเกณฑ์ที่เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพค่ะ